วัคซีนโควิด หนทางฝ่าวิกฤตโรคระบาด ทำไมต้องฉีดวัคซีน วัคซีนเป็นสารชีววัตถุที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันต่อเชื้อโรค เป็นเหมือนคู่ซ้อมให้ร่างกายได้ฝึกฝน ได้รู้จักกลไกการป้องกัน และพร้อมต่อสู้เชื้อโรคจริง การฉีดวัคซีนไม่สามารถใช้รักษาโรคได้เหมือนยา และไม่ทำให้เชื้อโรคโควิด สิบเก้า หายไป แต่การฉีดวัคซีนจะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรค ลดความรุนแรงของอาการป่วย และลดอัตราการเสียชีวิตได้ ประสิทธิภาพของวัคซีน ปัจจุบันวัคซีนที่ได้รับการอนุมัติให้ใช้ในประเทศไทย เป็นวัคซีนที่ได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบโดยผู้เชี่ยวชาญ ถึงผลดีและอาการไม่พึงประสงค์จากการได้รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้ว วัคซีนแต่ละยี่ห้อถูกทดลองภายใต้เงื่อนไขและปัจจัยที่แตกต่างกันไป อัตราประสิทธิภาพก็ย่อมแตกต่างกัน ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เป็นตัวชี้วัดที่สำคัญที่สุด ในการบอกอัตราประสิทธิภาพของวัคซีน เป็นเพียงผลการทดลองที่แสดงให้เห็นว่าในแต่ละคนจะมีโอกาสป่วยลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับการไม่ฉีดวัคซีนในแต่ละครั้งที่สัมผัสเชื้อโควิด ซึ่งเป้าหมายหลักของวัคซีน คือการสร้างเกราะป้องกันร่างกาย ที่จะลดอันตรายของไวรัส หรือลดอาการรุนแรงที่จะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นแล้วการตัดสินใจรับวัคซีนจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เตรียมความพร้อมก่อนและหลังฉีดวัคซีน โดยส่วนใหญ่วัคซีนโควิด สิบเก้า ต้องฉีดจำนวน สอง เข็ม ในระยะห่างที่เหมาะสมแตกต่างกันไป ก่อนฉีดวัคซีนจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำอย่างน้อย ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ซีซี แต่ควรหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และชากาแฟ และต้องไม่มีอาการไข้หรืออาการเจ็บป่วย สอง วันก่อนฉีดและหลังฉีด ควรหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนัก และการออกแรงของแขนข้างที่ฉีด หลังฉีด สามสิบ นาที ควรดูอาการอย่างใกล้ชิด ส่วนใหญ่อาการจะไม่รุนแรงและสามารถหายได้เอง แต่ถ้ามีไข้หรือปวดเมื่อย สามารถกินยาพาราเซตามอลเพื่อบรรเทาอาการได้ อาการข้างเคียงที่รุนแรงจากการแพ้วัคซีนอาจเกิดขึ้นได้เช่นกัน แต่พบได้น้อยมากจากสถิติที่ผ่านมา การฉีดวัคซีนโควิดควรห่างกับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่อย่างน้อยหนึ่งเดือน ผู้ที่เคยมีประวัติเป็นโรคโควิด สิบเก้า มาก่อนจำเป็นต้องได้รับวัคซีนเช่นกัน โดยเว้นระยะห่างจากการติดเชื้ออย่างน้อย สามถึงหก เดือน ถึงอย่างไรผู้ที่รับวัคซีนแล้วยังคงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันต่างๆอย่างเคร่งครัด เพราะยังมีโอกาสติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ ด้วยการไม่ละเลยการสวมหน้ากากอนามัย หมั่นล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างทางสังคม และสังเกตอาการตนเองอย่างสม่ำเสมอ การให้บริการวัคซีน คนไทยทุกคนมีสิทธิ์ได้รับบริการวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ซึ่งการฉีดวัคซีนที่จะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน จะมี สาม รูปแบบด้วยกัน หนึ่ง กลุ่มที่มาจากระบบนัดหมายผ่านไลน์และแอปพลิเคชันหมอพร้อม สอง กลุ่มที่นัดหมายจากโรงพยาบาล หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เช่นผู้สูงอายุ ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง และโรคอ้วน ที่มีค่าดัชนีมวลกายมากกว่า สามสิบห้า หรือมีน้ำหนักตัวเกิน หนึ่งร้อย กิโลกรัม สาม กลุ่มที่ walk in เดินเข้ามาขอรับบริการ หาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทย หรือประมาณ ห้าสิบ ล้านคน ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ประเทศไทยจะเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ เราจะสามารถรอดพ้นจากการระบาดนี้ไปได้ในที่สุด เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน